สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมตังทอนเด็กดีเอง
อ่ะจืบโอ้หันมาอย่างเท่ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับตังทอนเด็กดีวันนี้ผมจะมาเล่น map Roblox map ลิฟต์ผี ว้าว <coughs> พ่องตาย โอเค แบบนี้สิ่งที่เราจะเจอก็คือบาวดี้ เอส ซี พี สาม สามหนึ่งสาม เออหนึ่งเจ็ดสามโอเคกูพูดถูกแล้วก็ตัวเหี้ยอะไรกูไม่รู้ช่างแม่งแล้วก็เดินเล็ก ตอนนี้เราจะไม่มีเงินนะครับโอ้เจฟเดอะคิลเลอร์สวัสดี โอเค เจฟเดอะคิลเลอร์กูจะเล่นเกมอยู่นะเมื่อกี้ เอาไอ้เหี้ยเสียงน่าเกินโอเคโอเค โอเค เอส ซี พี แบบ เอส ซี พี นี่หว่า รู้สึกว่าทุกคนจะแตกตื่นกันมากเลยนะครับท่านผู้ชม สามเก้าหก กูต้องมองหน้ามึงใช่ไหมขวัญขอหันหลัง ท้าทายมันหน่อย โอเคโอเคโอเคอึ๊บอึ๊บอ่ะอ่ะ ขอหยิบโอ กูไม่น่าไปเหยียบมันเลย ไอ้เหี้ย โอเคกูตายเลย โอเคก็ไปก่อนครับผม โอเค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  โอ้หล่นตัวยังอยู่ที่เดิม กูจะเข้าไม่ไปยุ่งกูจะปลอดเหตุเออเออกูรอดกูรอดไอ้สัตว์เลย โอเคทุกคนทุกคนเมื่อกี้มันแตกตื่นมาก โอเค โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในลิฟต์แล้วก็เต้น อย่างมีสเต็ป โอเคขอซูมหน้าจอไปหน่อย โอเค ว้าว อะไรอะไรอะไร ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว กูเจออะไรอะ โอ้ โอ้มาดาวต่างนุษย์มนุษย์ต่างดาวโอ้โอ้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ชิบโอ้ชิบชิบชิบหาย โอเคครับตอนนี้เราจะซื้อของ เราจะซื้อของเพื่อความปลอดภัยไอ้ชิบหายกูตายเนี่ย โอเคโอเคโอเค กูขอซื้ออันที่มันรวดเร็ว โอเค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 ท่านผู้ชมเราจะสู้กับเอเรนบนาตาดุนดุนตัดดาวอีกครั้ง เหี้ยกำลังโกลาหลเลย ไม่กูจะไม่เสียเออกูรอดกูรอดกูรอดอีกรอบ ไอ้สัตว์ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ โอเค โอเค โอเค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  โอ้ ที่จำไม่ผิดก็ เออ หรือว่า เดี๋ยวไปก่อนแล้ว มันแค่เป็นโซนิกกากาครับผม มันน่าจะเป็นโซนิกเวอร์ชันปกติที่ผมจำได้แล้วอะเวอร์ชันที่ผมเคยดูมันปกติวันนี้ มันน่าไม่ใช่ไอ้ตาแดงๆแล้วมีเลือดไหลอยู่บนตา ฮาเปะม่วง อ้าวมันไม่ใช่โซนิก .exe มันทำไมมันคือซานิก .exe สิบไอ้ชิบหาย เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย มันคือตัวเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะซานิกเหรอ ว้าวว้าว กูตายตลอดชีพ เสียเงินไปฟรีๆ เดี๋ยวกูจะตบหน้ามึงเฟรดดี้ หมอคุยอะไรครับหมอคุยอะไรไอ้สัส โอเคโอเคโอเค เราจะไม่วิ่งกับปัญหากับผีครับผม โอ้ยเหี้ย เพลงมึงเสียติดลิขสิทธิ์มากไอ้สัส โอเคโอเคโอเคเพลงมึงเสียติดลิขสิทธิ์มากโอเค เหี้ย พ่อ โอ้โหกูขอเบาเสียงไอ้เหี้ย โอเคโอเคเดี๋ยวนิดนึง อันนี้อะไร อันนี้อะไรรู้สึกว่าด่านนี้กูไม่เคยเห็นไม่เคยพบเคยเจอ ด่านนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ เราจะไม่บอลแทนท่านผู้ชมเราตายไปหลายรอบแล้วกูจะกูไม่ยอมให้เสียคอนเทนต์ตรงไอ้ผีเวนคุยคุยพวกตายโคตรได้ไอเดนคนไอเดนคน โอเคโอเคโอเคด่าผีแค่นี้พอกูเริ่มกลัวสั่นแล้ว หวังว่าจะไม่มีตัวเหี้ยอะไรไหม อาดิดาสหายไปเลยนั่นน่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ว้าวว้าวโอ้กอบบินกอบบิน ไม่ใช่กอบบินปะวะ มันคือเฮล มันคือเอล เอล มันไม่ได้ก๊อปปี้ธรรมดาครับ ผมรู้แต่ ดูมันมาจากเรื่องเฮียแล้วว่าได้กูต้องรีบหนีกูต้องรีบหนีกูอยากตายแล้วไอ้สัตว์เออกูรอดกูรอด ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า กูรอดกูรอดกูรอดไอ้สัตว์ กูรอด เฮ้ย น้ำมูกไหลพาย น้ำมูกไหล <coughs> ช่วงนี้กูไม่สบายก็ขอไปด้วย แต่กูแหกปากดิ้นไอ้สัตว์ กูแหกปากดิ้ว โอเคโอเคโอเค โอ้ด่านอะไรนั่นน่ะโอ้โห ว้าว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  อันนี้มันคุ้นๆนะเว้ย เฮ้ยเกิดที่อะไรขึ้น เกิดที่อะไรขึ้น โอ้ โอ้เฮีย กูจะไม่ยอมเสียคนเท็จไว้ง่ายๆเลยสัตว์มึงออกมามึงออกมากูอยากรู้มันตัวอะไร มึงออกมาไอ้สัตว์ ออกมากูจะหรือมึงให้กูกระด้างออกมาไอ้สัตว์เออ ออกมาแล้วไอ้เนี่ย มันโอ้ อ้าวอ้าวโอ้ โอ้โหทีเล็กทีเล็กทีเล็กโอ้โอ้ทีเล็ก โอ้ทีเล็กไอ้ผาย มาดิครับกูไม่กลัวมึงหรอก วิ่งรอด โอเคกูรอดไอ้สัตว์ มึงต้องเบี้ยบ้างเหรอไอ้กอริลลาคอยาว ทุยโอเค กูไม่โดนมันตบก็บุญแล้ว โอเค โอ้ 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 กูรู้สึกว่ากูไม่มีไฟฉายแถมไฟฉายกูด้วยกูไม่ซื้อมันเลยสัตว์ โอ้โหไอ้เฮ้สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ โอ้ น่าจะมืดมืดไอ้สัตว์ โว้ไอ้เฮ้สวัสดีครับพี่ผมขอเล่นยาสู้ต่อสู้หมอสี่หมอสองก็ใส่ไข่ครับพี่กูเรียบดีเลยสัตว์ มึงไม่ทำอะไรก็ได้หรอกไอ้หน้ายิ้ม ควายไอ้กากไอ้กาก ว้าวว้าวไอ้กากไอ้กากมึงได้ดิมึงกูส่งกูดิมึงมาส่งกู เฮ้ยกูได้กูไม่โดนมันตบก็บุญแล้ว เอาไอ้สัตว์เข้ามาได้เข้ามาได้ ติดบั๊กมันติดบั๊ก กูรอดไอ้สัตว์โอ้มึงแตกแล้วเพื่อน ขอโทษ โอเค ช่วงนี้น้ำมูกไหลกูซูดได้ดูเลย โอเค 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 น้ำมูกไหลสัตว์ โอเค รู้สึกว่า ช่วงนี้จะปกติสุดแล้ว กูด่านเดิม ผมรู้สึกกลัวแล้วทุกคน ไม่สัตว์ กูรู้สุดโกน ของแบบนี้แล้ว โอเค กูขออภัยด้วยที่กูเลย เพราะกูไม่สบายยังไงล่ะ มา ช่วยกูด้วย กูได้ โอ้โนบโนบเออ กูรอด ว้าเฮ้ยเฮ้ยไอ้กาก กูเป็นอิสระ กูเป็นอิสระไอ้กากอู้อู้กูรอดแล้ว กูรอดแล้ว อู้อู้กูรอดแล้ว โอเค โอเค ฮ่าฮ่ามึงทำอะไรไม่รู้แล้วไอ้ โอ้ กูขออยู่ห่าง กูขออยู่ห่าง โอเค ฮ่ามึงทำอะไรกูไม่ได้แล้ว กูไปแล้ว กลับบ้านดีกว่า ผมจะไปเรื่อยๆ เอ่อ สำรวจแบบนี้ โอเค กูรวดแล้วไอ้ ล่วงไปแล้ว กูล่วงไปแล้ว โอเค โอ้ กูตาย รู้สึกว่าเกมของจังหวะนี้ โอเค กูอยู่ที่เดิม ครั้งนี้เราจะซื้อของนะครับ เราจะซื้อของ เป็นไฟ เออ กูไม่มีไฟ เป็นที่วิ่ง ที่เร็ว กูเล่นแม่งไปสองอันเลย คราวนี้เราจะอยู่รอดเพื่อการเกษตรและลูกลูกเมียของเรา แล้วข้าไปไล่ทุกคน โอเคโอเคโอเคโอ้ตก โอ้ นี่มัน Five Nights Freddy นี่นาว้าวขอแอบขอแอบ โอ้ นี่มัน Five Nights Freddy ที่กูเคยเล่นดีกว่า ฮ่ามาเลยไอ้คุณแปด มาเลย มาเลยนะ เฮีย โอเคโอเคโอเค มึงอย่าเปิดเพลงดิกูจะออกไป กูจะออกไป กูจะออกไปสัตว์ มากูออกไปได้ดีกว่า โอเค มาเลยไอ้คุณกระโปงมาเลย มาเลย มาเลยเฟรดดี้ตบกูเบ้าตบกูเบ้าตบกับกูเบ้าไอ้บอนนี่กับเฟรดดี้เนี่ยตบกับกูมึงมาตบกับกู เฮีย มาครับจังหวะนี้มึงแค่โอ้ไอ้เฮียกูจะ กูรักโอล่าโอล่ากลับมาเลยโอเค โอเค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  อีถอย ถอย โอเค นั่นคือ โอเค โอเคโอเคโอเค อันนี้คือโรงแรม ที่นี่มันกูไม่เคยเห็นวะเนี่ย ผมจะไปวิ่งชนผีนะครับ เพราะว่าธรรมเนียมเราก็คือ คุณเคยเห็นคนนี้ไหมว่าฝรั่งเห็นผีแล้ววิ่งหนีอบังเจอผีแล้ววิ่งใส่ คนไทยเจอผีแล้วขอหวยเราจะไม่ขอหวยมัน เราจะไม่ขอหวยมันกูจะไม่ขอหวยมันสิผาย ออกไป ออกไป โอ้ กูจะขอหวยมึงเพื่อน กูจะขอหวยมึง โอเคไปตรงนี้ก่อน อย่าขอหวยแอะมึงใครเนี่ย <coughs> โอเค แล้วพอกับแบบลิฟต์นี้แล้ว เออสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอให้คนมีแต่ความเจริญ ไปแล้ว